วันนี้หนูมีเงิน จะซื้อของได้ทุกอย่างเลยค่ะพ่อ
พร้อมหรือยังลูก พร้อมแล้วไปเลยไป ไปเลยไปต่อเลยนี่นะครับ ไป ยกไหนถือ โอเคค่ะไปเลย
หนูชอบมากเลยค่ะ
โอ้โห
สนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ เอาไว้หนูตั้งใจเรียนโตขึ้นเป็นคนเก่งเราจะมีเงินเยอะๆ ไปวันนั้นเราจะซื้อของให้หมดทุกอย่างเลย ปิ้ง หนูต้องวาดให้เก่งเลยนะคะ
อึ๊บปู
รายการเดียวนะคะ
พ่ออยากได้อะไรหรือเปล่าคะ
เพราะการตัดสินใจของพ่อในวันนั้น ทำให้อนาคตของฉัน มีหลักประกันที่มั่นคงจนถึงวันนี้
Tesco Lotus Broker ประกันภัย อยากให้คนไทยมีหลักประกันที่มั่นคง